สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะคะพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกับดิฉันศิรนุช โรจนเสถียรค่ะ วันนี้หลากหลายเรื่องราวด้านธุรกิจที่เราจะมาจับกระแสกัน รวมไปถึงข่าวคราวของเศรษฐีที่อายุน้อยแถมใจบุญมากๆด้วยนะคะ ล่าสุดมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหรือว่าเจ้าพ่อ Facebook ได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาเศรษฐีอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของโลกแล้ว เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นไงมาติดตามกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะที่สำคัญเลยในช่วงเวลาของเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจกับคุณธนชนันท์วันนี้เธอจะพาไปดูธุรกิจความงามที่เขาบอกว่าทุกยุคทุกสมัยยังมาแรงจริงๆค่ะ ตลาดนี้มีมูลค่ารวมกว่าแสนล้านบาทเลยทีเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ แต่ว่าช่วงแรกเรามาดูภาพรวมของตลาดรถค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าที่ควรนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของสินเชื่อรถยนต์กันบ้างค่ะ ล่าสุดมีการเปิดเผยมาสำหรับกสิกร Leasing นะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าว่าตลาดรถใหม่จะหดตัว แต่ว่าในส่วนของผลตอบแทนตลาดรถแลกเงินยังอยู่ในระดับสูงกว่ารถสินเชื่อถึง สาม เท่าทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับรถสินเชื่อและสามารถชดเชยกับตลาดรถมือสองที่ธนาคารเข้าไปให้สินเชื่อไม่ได้ด้วยค่ะ นายสุรัตน์ลีลาทวีวัฒน์รักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัท Leasing กสิกรไทยเปิดเผยนะคะว่าจากตลาดรถยนต์ที่ชะลอตัวในปีนี้โดยในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นมียอดจำหน่ายรถอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด คัน ถือว่าลดลงจากช่วงเดียวกันเมื่อปีก่อน สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบริษัทก็เลยหันมามุ่งเน้นตลาดรถแลกเงิน หรือว่าสินเชื่อรถช่วยได้แทน เพื่อให้สินเชื่อเติบโตได้ในระดับ สามถึงสี่ ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะปีนี้ก็มีการคาดหมายกันว่าตลาดรถแลกเงินทั้งระดับและทั้งระบบนะคะจะเติบโต สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธนาคารตั้งเป้าการเติบโตในปีนี้ไว้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนื่องจากเป็นตลาดใหม่ที่ธนาคารเพิ่งเข้ามาโดยมีพอร์ตสินเชื่อรถช่วยอยู่ได้ประมาณ แปดพัน ล้านบาทค่ะทั้งนี้นะคะก็มองว่าแม้ว่าตลาดรถใหม่จะยังหดตัวอยู่แต่ว่าตลาดนี้ยังคงมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลยเพราะว่าเติบโตตามความต้องการการใช้เงินของลูกค้ารายย่อยเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการประกอบกับการมีช่องทางการขายผ่านสาขาของธนาคารที่มีกว่าพันแห่งเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะผลตอบแทนจากตลาดรถแลกเงินยังอยู่ในระดับสูงกว่าสินเชื่อรถใหม่ถึง ห้า เท่า แล้วก็สามารถชดเชยกับตลาดรถมือสองที่ธนาคารไม่ได้เข้าไปให้สินเชื่อได้นะคะ ส่วนในช่วงครึ่งปีแรกนี้บริษัทจะปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อและ leasing รถยนต์ใหม่ได้จำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้า ล้านบาทนะคะถือว่าจะลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของตลาดการบินกันบ้างนะคะหลังจากที่ได้รับการเปิดเผยมาจากการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะว่าจะตั้งเป้าย้ายไทยสมายนั้นไปที่ดอนเมืองนะคะเพื่อที่จะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของสายการบินต้นทุนต่ำ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้ค่ะ เรืออากาศโทสุรพลอิสรางกุลณอยุธยารักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการบินพาณิชย์ปมจ.การบินไทยนะคะได้กล่าวถึงการย้ายสายการบินไทยสมายจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองว่าเป็นการปรับยุทธศาสตร์สำคัญของการบินไทยซึ่งจะย้ายครั้งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะแล้วก็คาดว่าจะสามารถแย่งชิงส่วนแบ่งจากสายการบินต้นทุนต่ำโดยเฉพาะสายการบินไทยแอร์เอเชียได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้เพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้าใจนะคะแล้วก็หันมาใช้บริการที่มีคุณภาพและจากการย้ายครั้งนี้นะคะผู้โดยสารจะได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้สายการบินไทยสมายจะร่วมมือกับสายการบินนกแอร์โดยจะไม่บินทับเส้นทางนะคะแล้วก็จะร่วมกันสร้างเครือข่ายเส้นทางบินโดยในขณะนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองกำลังขยายเทอร์มินอลสองให้เสร็จสิ้นในสิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าขณะที่การขยายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสสองกว่าจะใช้เวลามากกว่า หก ปีเลยทีเดียวซึ่งขณะนี้การรองรับผู้โดยสารนะคะก็มีจำนวน สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีค่ะด้านนายวรเนตรล่าพระบางรักษาการหัวหน้าฝ่ายบริหารบริษัทไทยสมายกล่าวว่าการย้ายไปที่ท่าอากาศยานดอนเมืองก็ทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมนั้นลดลงราวๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นเป็นส่วนลดค่าสนามบินรวมไปถึงค่าน้ำมันที่บินวนก่อน take off เครื่องบินด้วยนะคะโดยเฉพาะการย้ายไปดอนเมืองไม่ได้เป็น low cost airline แต่ว่าไทยสมายเนี่ยถือว่ายังเป็น light premium airline ซึ่งยังคงอยู่เหนือกว่า low cost airline มีบริการที่ดีราคาไม่แพงแล้วก็มีแผนที่จะสร้างห้องรับรองผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองด้วยนะคะโดยมีการใช้งบประมาณในส่วนนี้ สามถึงสี่ ล้านบาทนะคะก็ไทยสมายบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ low cost airline นะแต่ว่าเป็น light premium airline ซึ่งก็เหนือกว่า low cost airline ด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิครับเพิ่งได้ยินคำนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าจริงๆหลายคนที่ไปใช้บริการสนามบินดอนเมืองก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันก็ถือว่าสะดวกขึ้นมาก
อืม ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการช้อปปิ้งอะไรต่างๆข้างในก็มีไม่แพ้เลยทีเดียวแต่ผมเพิ่งทราบนะครับว่าในส่วนของ
อื ม
ห้างร้านต่างๆในสนามบินดอนเมืองเนี่ยไม่ใช่ทางส่วนของ King Power บริหารจัดการนะเป็นส่วนของทาง
อืม
The Mall จัดการ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมนะครับก็ต้องติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับจับกระแสในส่วนของเมืองไทยกันแล้วนะครับเราลองมาดูความเคลื่อนไหวนะครับของรอบโลกกันบ้างดีกว่ามีหลายเรื่องนะครับรวมถึงเรื่องของ Twitter ด้วยสำหรับคนไทยเราในบางส่วนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Twitter เท่าไหร่นะครับหรือมีการพูดถึงค่อนข้างจะน้อยลงนะฮะแต่ถ้าพูดถึงโดยภาพรวมแล้ว
ค่ะ
Twitter ยังคงเติบโตอย่างมากในระดับโลกนะครับและมีรายได้เพิ่มถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวไปติดตามกันกับ Business Roundup ครับ
เริ่มกันที่เรื่องนี้ค่ะ แมคโดนัลล์ถึงคราวต้องปฏิรูปครั้งใหญ่โดยในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้านับจากนี้ก็จะทำการ rebrand ทั้งเมนูอาหาร วัตถุดิบ การบริการและการตลาด แต่ว่าเป็นการ rebrand ที่ไม่ได้แตะต้องโลโก้เดิมค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เพื่อให้แซงคู่แข่ง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้เห็นบ้างแล้ว เช่นการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและการตกแต่งร้านใหม่ รวมทั้งการเพิ่ม Wi-Fi ในบริเวณร้านด้วยค่ะ ทวิตเตอร์เผยว่าปัจจุบันมียอดใช้ทั่วโลกแล้วกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านราย แบ่งเป็นการใช้งานจากมือถือ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านราย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดคนดูไทม์ไลน์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านราย ส่งผลให้รายได้ในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อกันที่หัวเว่ยค่ะ สมาร์ทโฟนสัญชาติจีนผงาดขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของโลกแล้ว รองจากซัมซุงที่ยังอยู่อันดับที่ หนึ่ง และ Apple อันดับที่ สอง ซึ่งการขยับขึ้นครั้งนี้ของหัวเว่ยนั้น เป็นการแซง แอล จี ที่เคยอยู่อันดับที่ สาม ค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ค่ะ สื่ออเมริกันได้มีการจัดอันดับมหาเศรษฐีระดับโลกประจำไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ ปรากฏว่า มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook มีทรัพย์สินมูลค่ามากเป็นอันดับที่ สิบหก เป็นการนำหน้า Google ที่ตอนนี้ครองอันดับ สิบเจ็ด อยู่ ส่วน Microsoft ก็ยังครองตำแหน่งที่ หนึ่ง อยู่ค่ะ
ดิฉันรักเขาอ่ะ เขาแต่งงานกับคนเอเชียด้วยนะคุณผู้ชม
ครับผมนะฮะผมจะบอกว่าตอนเมื่อสักครู่นี้ที่ข่าวเรื่องนี้ออกอากาศอยู่นะฮะคุณแจนหันมาพูดประโยคนี้ด้วยน้ำเสียงนี้กับผมเป๊ะเลย
รักเขาอ่ะ
แล้วผมกำลังนึกใจว่าคุณแจนจะพูดออกอากาศไหมแล้วเขาก็พูด
ไม่คือเป็นผู้ชายที่เก่งด้วยแล้วก็ใจบุญด้วย เขาเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นเศรษฐีที่ใจบุญที่สุด
อืม
คือเขาบริจาคหุ้น Facebook ที่มีมูลค่าโอ้โหเป็นล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะ
เยอะมาก
มอบให้กับองค์กรที่เพื่อการกุศลเลยนะคะ
ครับแล้วก็เขาบอกให้ติดตามนะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งของโลกสำหรับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดด้วยเช่นกัน
อืม
แต่เขาบอกว่าให้ลองดูนะครับสำหรับบุคคลที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาบริจาคเงินให้กับการกุศลเนี่ยเยอะมากในสัดส่วนที่ไม่ได้บริจาคเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าเป็นการบริจาคด้วยความตั้งใจในการบริจาคจริงๆนะครับซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องดีๆในการที่เขาคืนสิ่งดีๆกับสังคมหลังจากที่เขามีจนล้นเหลือกันแล้วด้วย
นี่ไง ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ครับพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับอัปเดตเทรนด์ดีๆของเทคโนโลยีทั่วโลกกันกับ Tech on Time ครับ